สวัสดีครับเพื่อนๆสุขุสุขคนนะครับผมเมื่อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิงว่า อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าไปตัดมันเด้อเด้อว่าแม่นอีหยังคือบอกว่าอย่าให้ไปตัดเด้อนะครับผมผมสิพามาเบิงนะครับ ผม ว่าแม่นต้นแม่นหมากอีหยังเนาะครับ ความอร่อยของเขาเนาะครับ ผมอยากบอกอยู่ครับว่าแซ่บอีหลีครับผมนี่ครับ คือตัวนี้ยังครับนี่ครับ พ่อสีดาวออกไปครับนี่ครับ หมากฝรั่งครับผมหมากฝรั่งหรือต้นหมากสีดาบ้านเฮาเนาะครับ ผมนี่ครับ มือนั้นเนาะครับ เขาเป็นหน่วยเนาะครับหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งครับผมบัดนี้ผมก็เลย เด็ดไปเนาะครับบัดนี้ ไปปาดแบ่งกันกินเนาะครับ ผมหน่วยเดียวทั้งครอบครัวเนาะครับหน่วยใหญ่ทอคำปั้นนี่แหละครับบัดนี้นะครับ บัดนี้ก็เลยเอาไปปาด แบ่งกันกินเนาะครับ ผมปาดแต่ละคนเนาะครับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า คือแซ่บแท้ แม่นหมากอีหยังแม่นต้นอีหยังครับผม หมากหมากสีดาเนาะครับ แม่นพันธุ์อีหยังคือจังแซ่บแท้นะครับผมแม่แม่เพิ่นก็เลยบอกว่า อย่าไปตัดมันเด้อครับผมจงไว้หั่นละมันทั้งมีแค่ต้นเดียวนึงเนาะครับผม นี่ครับผมพอเหตุนี้แหละครับ ต้นนี้ต้นเดียวนะครับผมพอมาฮอดปีนี้แหละครับผมเริ่มสิเป็นหลายหน่วยแล้วครับ ความสูงของเขาเด้อครับนี่ครับ ความสูงนะครับอยู่ที่ ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเซนนะครับผม บ่สูงนะครับผม แต่ว่าพอเขาเป็นหมากเป็นหน่วยเด้อครับ หน่วยใหญ่ครับผม ใหญ่ท่อคำปั้นนี่แหละครับ หน่วยใหญ่อีหลีครับ แล้วก็รสชาติ หวานอร่อยเนาะครับผมแซ่บเลยครับบ่ฝาดครับผม บัดนี้เนาะครับ แต่ว่ายังบ่ทันรู้ครับผมว่าเป็นพันธุ์อีหยังเนาะครับ เดี๋ยวผมสิเข้าไปถามแม่เพิ่นเบิ่งอยู่เนาะ ว่าเพิ่นซื้อมานี่แม่นพันธุ์อีหยังเพิ่นให้ มาปลูกอย่างเดียวนะครับผม แต่ก็ลืมถามเพิ่นเนาะว่าแม่นพันธุ์อีหยังเนาะครับผมมื้อนั้นเพิ่นไปย่าง อยู่ตลาดเนาะครับ บัดนี้ก็เลยพ้อบัดนี้ เลยเห็นกันนี่ก็เลยซื้อมาให้ว่า เอา เอาไปปลูกไว้แน่ เพื่อได้กินหมากกินหน่วยเนาะครับผมบัดนี้เนาะครับ ได้กินอีหลีครับผม แล้วก็รสชาติเนาะครับ หวานแซ่บเนาะครับผม มื้อนี้ก็เนาะ มันแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับผมว่า ต้นเล็กนิดเดียวนะครับผม แต่มีความอร่อย มีความหวานนะครับผมแม่เล่านะครับผม อายุหลายแล้วนะครับ หกสิบกว่าแล้วนะครับ ยังติดใจเนาะครับผมว่า คือแซ่บแท้หมากฝรั่งเนาะครับผม ต้นหมากสีดาต้นนี้เนาะครับผม อย่าไปตัดมันเด้อจงไว้จงไว้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำเลยครับ นี่ครับผมหน่วยหน่อยก็เริ่มมีมาอีกแล้วครับนี่ผม ปีนี้เนาะครับท่าทางเฮาสิได้กินหลายหน่วยอยู่ครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณครับ